สวัสดีครับ ผมเจรถตู้ลพบุรีนะครับ วันนี้มีรถปี สองพันสิบสอง Commuter นะครับ รถสวยๆ เดิมๆ บางๆ นะครับ มาให้ชมครับ ในราคาเบาๆ นะครับ พาไปดูรอบคันครับ ปี สองพันสิบสอง ตาย้อย ล้อแม็ก ขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่นะครับ ผมพาดูรอบคันก่อนสีเต็มนะครับคันนี้ สีเต็มนะครับ บอดี้บางนะครับ ไม่มีชนหนักล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ล้อแม็ก รีโวขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางโกฮัมใหม่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ด นะครับ ยางใหม่นะครับ รถสวยเดิมบางนะครับ รถสะอาดมากคันนี้ครับ มีเก็บสีมาบ้างแล้วนะครับแต่รถไม่มีโดนหนักล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ การันตีให้นะครับ ซอกประตูด้านขวาด้านคนขับนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ลมยางโรงงานยังอยู่นะครับ รถคันนี้ดูแลมาอย่างดีนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกตินะครับ กระจกไฟฟ้า คอนโซลสวยครับคันนี้คอนโซลเดิมๆเลยครับ ได้เดิมนะครับคันนี้ได้เดิมมากหลังคาหุ้มเรียบนะครับ หลังคาหุ้มเรียบ เป็นเบาะสี่แถวนะครับ ไม่วิ่งไป สองแสนสี่ นะครับ สองแสนสี่ กว่าๆนะครับ คอนโซลสวยสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูซอกด้านหน้านะครับซอกมุมขวามุมซ้ายนะครับ มุมซ้ายเดิมๆเพจสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ รถไม่มีโดนชนมาเลยนะครับ หน้าเดิมมากคันนี้นะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงเดิมนี่นะครับ สวยสุดในรุ่นนะครับ ภาษีหมดกรกฎาคมหกแปดนะครับ ยาวๆนะครับ ยาวๆหกแปดปีหน้านะครับ สีสวย สีเต็ม เก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับ ดูซอกมุมซ้ายนะครับ ซอกเดิมนะไม่ขยับนะครับ ซอกมุมเดิมนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกตินะครับ คอนโซลสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูภายในนะครับคันนี้เป็นเบาะ สี่แถวนะครับเป็นเบาะสี่แถว แต่ตอนนี้ผมขยับเป็นสามแถวอยู่ อยากได้สี่หรืออยากได้สามเดี๋ยวจัดให้ครับ นี่ฮะ ภายในหุ้มใหม่นะครับหุ้มเรียบ นะครับหุ้มเรียบ แอร์วางรางเรียบร้อยนะครับแอร์วางรางเรียบร้อย นี่นะครับ แอร์วางรางเรียบร้อยมีซาวครอบแอร์เรียบร้อย นะครับทีวีใช้ได้นะครับ ซอกเดิมๆนะครับเดิมๆทั้งคันคันนี้นะครับ นี่นะครับ สีเต็ม เครื่องสวยด้วยครับคันนี้ ดูท้ายนะครับ รถบางขนาดไหนดูกันดูสันดูมุมนะครับ บางมาก พาไปดูท้ายนะครับ มุมด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเป็นมุมเดิม นี่ตะเข็บอยู่ครบนะครับ กล่องท้ายมุมเดิมนะครับกล่องท้ายเดิม นี่กล่องท้ายเดิมนะครับ ดูตะเข็บกันครับ รถไม่มีล้ม ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะ วิ่งนักเรียนวิ่งพนักงานมาได้ครับรถครอบครัวก็ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องนะ ห้องเครื่อง สวยมากนะครับ เครื่องแห้งๆ เพจอยู่ครบแบตใหม่นะครับแบตเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวาน ไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับไม่มีพ่นไม่มีไอ ลูกลงลูกรอบเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะครับสติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่นะครับ แห้งๆเดิมๆเลยครับคันนี้ เดี๋ยวไปฟังราคากันครับ รถตู้ Commuter ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้ผมเปิดไว้ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับ เป็นช่องทาง Facebook เจ บ้านรถตู้ม่วงค่อม หรือจะเป็นเพจ เจ รถตู้ลพบุรี หรือจะเป็นช่องทาง YouTube เจ รถตู้ลพบุรีนะครับ ค้นหาได้เลยนะครับ สวยเดิมบางขนาดนี้อย่าพลาดครับ ผมบอกให้เลย การันตีให้ด้วยครับ มีรับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ